สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ดารินจะมารีวิวของนะคะ ขอหยิบขึ้นมาเลยค่ะ นะคะ มีของหลายอย่างเลยค่ะ ตั้งแต่ดารินจะสุ่มนะคะ สุ่ม เอาอันแรกได้พุชาโกะนะคะ ถุงลายเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะมันคือพับนะคะ นะคะต้องเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆเห็นรูอันนี้ไหมคะ นั่นแหละค่ะ นี่นะคะเอาไว้เสียบ ปูชาโกะ เข้าไป ใน เอ่อ รูนะคะ ได้เลยนะคะแล้วก็พับตามสบายได้เลยนะคะ หนูชอบจับแบบนี้นะคะนั่นแค่ลายแรกเฉยๆค่ะ แล้วก็พับแบบนี้นะคะพยายามทำให้มันซับซ้อนเป็นวงกลมนะคะ ถ้าไม่ได้เอาให้คุณแม่ช่วยนะคะ อันถัดไป ถ้างั้นเริ่มต่อจากบัตเตอร์แบร์เลยนะคะถุงเป็นแบบนี้นะคะ พยายามทำให้มันไม่สิงนะทุกอันจะมีรูนะคะเสียบเข้าไปในรูให้ เป็นก๊อก แบบนี้นะคะก็จะจะไม่แบบนี้นะคะถ้าจะเกิดวางแค่แบบนี้นะคะมันก็จะพับแบบนี้นะคะ ไปเลยบ๊ายบาย นะคะก็เลยต้องล็อกให้สเคียร์ไปหน่อยนึงนะคะ A little struggle <laughs> อันถัด ไปนะคะ ได้น้องหมูนะคะ น่ารักนะคะ นะคะ นี่นะคะลายต่อไปก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะลายถัดไป ก็คือน้องคุโรมินะคะ ลายถุงค่ะ หนูดูแล้วนะคะเป็นแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆลองดูนะคะ นี่นะคะเหมือนกันไหมคะ เหมือนกันสิคะ ตังก็ ตังก็เลยนะคะ นี่นะคะด้านหลังจะเป็นเงา reflection นะคะ นี่นะคะ
หน้าเราจะสว่างขึ้นค่ะ
นี่นะคะ ลายถัดไปได้หมีพูนะคะลาย หมีเป็นแบบนี้นะคะหนูก็ยังไม่เคยดูหมีพูเป็นยังไงนะคะ นี่หมีพูน่ารักนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ อันถัดไปได้บัตเตอร์แบร์จะนอนหลับแล้วนะคะ ถุงลาย นะคะ เอาไว้ก่อนนะคะ ลายเป็นแบบนี้นะคะโอ้ยขอโทษนะคะ นี่นะคะจะเป็นลายแบบนี้นะคะ น่ารักจุ๊บ นี่นะคะ น่ารักเนาะ อันถัดไปขอดูนะคะคือซาริโอนะคะ มีชินามอนด้วยนะคะถ้าใครอยากดู กดดูได้เลยนะคะช่อง Darlin's World นี่นะคะมันจะเป็นแบบนี้นะคะ พับได้ตามสบายเพื่อนๆอยากพับจะพับแบบไหนก็พับไปเลยนะคะ อันถัดไปก็จะเป็นแต่คิตตี้ล้วนๆเลยค่ะ นี่นะคะคิตตี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีคิตตี้สีน้ำตาลด้วยนะคะถ้าเพื่อนๆไม่เห็นนะคะ คุณแม่กำลังช่วยพับให้อยู่ด้านนี้นะคะมามายื่นขวดไปให้เพื่อนๆดูได้ไหมคะ นี่นะคะเป็นคาปิบาร่า คาปิบาร่า อันคาปิบาร่าจะเบียดกันหน่อยนึงนะคะ นี่นะคะคาปิบาร่า คาปิบาร่า คาปิบาร่าใส่ชุดกบอยู่ตรงนี้นะคะ มีน้ำมูกอยู่ด้วยค่ะหรือว่าเป็นหมวกหรือเปล่าคะไม่รู้เหมือนกันค่ะเพื่อนๆลองมาดูเอาเองนะคะ โอ้เป็นหมวก เพื่อนๆอันเมื่อกี้คือหมวกนะคะ บัตเตอร์แบร์มีอีกหนึ่งหนึ่งลายนะคะ <coughs> นี่นะคะ เพื่อนๆค่ะมีบัตเตอร์แบร์อีกลายหนึ่งด้วยนะคะ อืมคือผู้หญิงนะคะ นี่นะคะจะเป็นแบบนี้นะคะตามที่ลายมันบอกนะคะ นี่นะคะถึงนี่นะคะ นี่นะคะขอดูด้วยนะคะ นี่นะคะ
คนนี้ชื่ออะไรคะ
อืม
ชินอะไรคะ
ชินจังนะคะโลโก้หนูชอบมากเลยค่ะ พับได้ตามสบายถ้าเพื่อนๆอยากจับแบบอืมคิดว่าต้องจับตรงวงกลมผิดนะคะ ต้องจับตรงนี้นะคะ มีแข็งๆให้จับด้วยค่ะ ก็คือที่ใส่นั่นแหละค่ะ นี่นะคะมันแปะ เอาไว้อยู่นะคะ และนั่นก็คือหมดแล้วโบเบนะคะ แต่ยังมีอีกในถุงนี้ก็คือจะซ้ำแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย subscribe ให้ Darlin's World ไปด้วยนะ อยู่ตรงบนสุดนะคะ นะคะ บ๊ายบาย